สวัสดีค่ะวันนี้วันพุธเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันพุธก็จะเป็นวันที่มายมาสอนในเรื่องเทคนิคการฝึกสมาธิลูกกัน มีคุณพ่อคุณแม่ถามมาว่าเอ๊ะจะสอนสมาธิลูกเนี่ยจะเริ่มสอนลูกยังไงดี จริงๆแล้วเนี่ยสมาธิเนี่ย มันก็เหมือนการแปรงฟัน มันก็เหมือนการอาบน้ำเนาะเพราะว่าการแปรงฟันมันก็เหมือนทำให้ฟันสะอาด การอาบน้ำก็คือการทำให้ร่างกายสะอาดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำสมาธิการฝึกสมาธิก็เป็นการทำความสะอาดความคิด เป็นการทำความสะอาดความรู้สึก อย่างที่เรารู้นะคะว่า เด็กเนี่ยเขาเรียนรู้ทุกอย่างได้ดีจากการเล่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกสมาธิก็เหมือนกัน เราก็ต้อง ทำให้เหมือนเล่นนะคะ เราก็ต้อง ให้ลูกเนี่ยได้ใช้จินตนาการ อย่างเทคนิควันนี้นะคะ ก็ เราจะไปนั่งสมาธิกันที่ที่ไหนดี อ่ะเอาเป็นว่าไปที่ทะเลดีกว่าไหมคะ โอเค งั้นเราไปนั่งสมาธิกันที่ทะเลกันดีกว่า พอไปถึงทะเลเราทำยังไง เราก็ต้องทากันแดดถูกไหมโอเค เราก็ทากันแดดนะคะ ทากันแดดที่แขนนะคะ ทากันแดดที่ แขนเสร็จแล้วก็ถ้าเราก็ต้องทากันแดดที่หน้าถูกไหมคะ โอเค เราทากันแดดที่หน้านะคะ ทากันแดดที่หน้ากัน ทากันแดดแล้วเราก็ต้องไม่ลืม ใส่แว่นกันแดดนะคะ ไม่งั้นก็ทำให้สายตาเสียได้นะ เพราะมันร้อนมากๆ ถูกไหม โอเค เราทากันใส่ เราก็ใส่กันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เราก็พร้อมแล้วนะ เมื่อเราพร้อมเราก็หายใจเข้าสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆค่ะ สูดหายใจนะ ได้กลิ่นทะเลไหมคะ แล้วก็หายใจออกยาวๆนะ สูดกลิ่นทะเลเข้าไปลึกๆค่ะ แล้วก็หายใจออกยาวๆ อีกครั้งนะคะ แค่นี้เองค่ะสำหรับเด็กเล็กนะคะ ให้เขาทำประมาณ ห้าถึงแปด ครั้งในการเริ่มต้นวันใหม่ของแต่ละวัน หรือว่าในห้องเรียนก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ แค่นี้เองง่ายๆ เห็นไหมคะ หรือว่า ลูกกลับมาจากโรงเรียนแล้วเนี่ย เขาอารมณ์หงุดหงิด ความหงุดหงิดตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนเสื้อผ้าที่สกปรกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเสื้อผ้าที่สกปรกแล้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไงให้มันสะอาด ถูกต้องค่ะ เราก็ต้อง ซักมันถูกไหมคะ แล้วซักยังไงก็ต้องเอาไปใส่เครื่องซักผ้าถูกไหมโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยความหงุดหงิดความสกปรกทั้งหลายแหล่เนี่ยเราก็ต้องเอาไปใส่ในเครื่องซักผ้านะคะ ดึงออกมาเลยค่ะ ความหงุดหงิดที่มันเกิดขึ้นความสกปรกที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นวันนี้อาหารไม่อร่อย วันนี้การบ้านเยอะจังเลย วันนี้รถติด วันนี้ทะเลาะกับเพื่อน หรือว่าวันนี้ ร้อนจังเลย หรือว่าวันนี้อะไรต่างๆที่ทำให้ลูกหงุดหงิดนะคะ เอาเข้าไปใส่ในเครื่องซักผ้านะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะปั่นหรือยัง พร้อมที่จะทำให้เสื้อผ้าสะอาดหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เราเปิดเลยนะคะ เปิดเครื่องซักผ้านะคะ โอเค เราหมุนเครื่องซักผ้าแล้วนะ พร้อมนะ การที่จะทำให้ความหงุดหงิดนั้นหายไปก็ต้องขยับร่างกายค่ะ เครื่องซักผ้าพร้อมแล้วนะ เราก็ขยับร่างกาย การขยับร่างกายตรงนี้เนี่ยมันเป็นการปลดปล่อยความหงุดหงิดความโกรธออกไปนะคะ ความหงุดหงิดตรงนี้ออกไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อผ้าเราสะอาดเรียบร้อยแล้ว เมื่อเสื้อผ้าสะอาดแล้ว ความหงุดหงิดของลูกมันก็จะลดน้อยลงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ถึงเวลาที่เราจะต้องคูลดาวน์ การคูลดาวน์เราอาจจะดื่มน้ำแอปเปิ้ลเย็นๆนะคะ หลังจากนั้นให้หลับตาค่ะ เป็นไงบ้างคะ เทคนิคเหล่านี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครูเนี่ยสามารถเอาไปปรับใช้กับลูกหรือว่าเอาไปปรับใช้กับเด็กได้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนการคูลดาวน์เนี่ยโดยการให้ลูกเนี่ยจินตนาการดื่มน้ำแอปเปิลดื่มน้ำอะไรก็ได้ ที่เขาชอบนะคะ ปรับเปลี่ยนไปตามที่เขาชอบได้เลยนะคะ วิธีการเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เขากำจัดความหงุดหงิดกำจัดความโกรธในแต่ละวันลงไปได้นะคะ ยังไงถ้าเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้แล้วเนี่ยก็ลองแชร์มาแบ่งปันดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ แล้วติดตามกันวันพุธหน้านะคะ มาดูกันว่าไมค์มีเทคนิคอะไรที่มาสอนเรื่องสมาธิลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ